ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ แต่มันคือข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัดนั่นเอง สืบเนื่องมาจากอยากกินข้าวต้มมัด แต่ไม่อยากกินอันใหญ่ๆ เดี๋ยวอ้วน ก็เลยมาทำชิ้นเล็กลง ปรากฏว่าทำเสร็จแล้วกินไปสิบอัน เฮ้ย เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำถั่วดำมา ห้าสิบ กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เปิดน้ำใส่ลงไปนะ ล้างถั่วสัก สองถึงสาม น้ำเปิดน้ำใส่ให้พอท่วมถั่วแล้วแช่ถั่วทิ้งไว้เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงผ่านไป เทน้ำทิ้ง ล้างถั่วสัก หนึ่งถึงสอง รอบ เทถั่วใส่หม้อ ใส่น้ำให้พอท่วมถั่ว ต้มถั่วด้วยไฟกลางเป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุกนิ่มคอยแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ ใครมีฝาหม้อจะปิดฝาหม้อด้วยก็ได้ ถ้าต้มๆไปแล้วน้ำมันแห้งสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะ เมื่อต้มครบ สามสิบ นาทีลองตักถั่วขึ้นมาแล้วบี้ดู ถ้าสุกนิ่มแบบนี้คือใช้ได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่นิ่มต้มต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ นำถั่วที่ต้มแล้วเทน้ำทิ้งแล้วพักไว้ก่อนจากนั้นนำข้าวเหนียวมา สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง เปิดน้ำล้างข้าวเหนียวสัก สองถึงสาม รอบ ข้าวเหนียววันนี้ป้าใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูของไร่ทิพย์นะคะ ซื้อมาจากเซเว่น พอดีลืมถ่ายถุงมาให้ดู ล้างข้าวเหนียวเสร็จแล้วเทน้ำทิ้งพักไว้ก่อน นำกะทิมา สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทใส่กระทะ น้ำ หกสิบ มิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชาครึ่งใบเตย สามถึงสี่ ใบ ตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งเดือด เมื่อเดือดแล้วใส่ข้าวเหนียวลงไป ผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผัดเบาๆนะคะ ระวังเมล็ดข้าวจะหักผัดผัดไปกะทิจะค่อยๆแห้งลง แห้งลง พอมันแห้งคนยากให้ใช้วิธีการแผ่แผ่แผ่ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ เราค่อยพลิกกลับด้านนะ ตอนนี้ลองหยิบข้าวเหนียวมาชิมดูค่ะ ตัวข้าวเหนียวเขาจะแบบว่ากรุบนิดๆนะคะ ไม่กรุบเหมือนกับข้าวดิบ ตอนผัดต้องผัดให้ดีนะ ถ้าผัดไม่ได้ที่เมื่อเอาไปนึ่ง ตัวข้าวต้มผัดของเราอาจจะไม่สุกก็ได้ตอนนี้ป้าลองชิมข้าวเหนียวดูแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมีความกรุบเหลืออยู่นิดๆ ได้ที่แล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป แปดสิบห้า กรัม หรือ เจ็ด ช้อนโต๊ะ ผัดด้วยไฟอ่อนอีก ห้า นาที สังเกตดูให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดด้วยนะคะ นำข้าวที่ผัดแล้วเทใส่ชามแล้วพักทิ้งไว้ให้อุ่น จากนั้นนำใบเตยออก เทถั่วดำที่ต้มแล้วลงไปแล้วคนให้เข้ากัน นำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ป้าจะหั่นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ มาดูการห่อกันนะคะ ป้าจะใช้ใบตองนะ เช็ดให้สะอาดแล้วฉีกเป็นเส้นแบบนี้ ตัวใบตองป้าจะฉีกให้กว้างประมาณหกเซนบวกลบได้นิดหน่อยค่ะ อย่างอันที่ป้าถืออยู่ก็กว้าง ห้าจุดแปด เซน จับปลายใบตองม้วนให้เป็นกรวย จุ่มมือในน้ำสะอาดก่อนที่จะจับข้าวเหนียวนะคะ เพื่อช่วยลดการเหนอะหนะหนึบหนับติดมือ หยิบข้าวเหนียวใส่ลงไปในกรวย ประมาณครึ่งกรวยก่อน จากนั้นใส่กล้วยลงไป หยิบข้าวเหนียวอีกหนึ่งส่วนค่ะ วางโปะด้านบนไม่ต้องกดให้แน่นนะ ปริมาณข้าวเหนียวที่ใส่ลงไปป้ากะกะเอานะคะ ไม่ได้ชั่ง แต่ถ้าจะให้เฉลี่ยก็หนักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กรัมได้ อ่า ตอนนี้หลังจากใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วค่ะพับใบตอง แบบนี้ให้มันยังคงรูปเป็นสามเหลี่ยมอยู่ แล้วก็พับทบไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งสุดขอบใบตอง ถ้าปลายมันโผล่ออกมาไม่สวยก็ตัดทิ้ง จากนั้นค่ะหาไม้กลัด ถ้าไม่มีไม้กลัดก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้กลัดนะคะ ช่วยยึดตัวใบตองเข้าด้วยกัน ไม้จิ้มฟันหักครึ่งก็ได้นะคะ อันเมื่อกี้ลืมหักนะ ใบตองที่นำมาใช้ห่อให้ตากแดดทิ้งไว้ให้มันนิ่มๆเหี่ยวๆก่อนนะ ไม่ต้องเอาใบสดๆมาใช้ เพราะว่าเดี๋ยวห่อแล้วมันจะแตก มาดูวิธีการนึ่งกัน ให้เรานำน้ำใส่ซึ้งแล้วต้มให้เดือด เมื่อน้ำเดือดจะจัดแล้ว นำขนมลงนึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งขนมด้วยไฟกลางเป็นเวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที เมื่อนึ่งเรียบร้อยแล้วก็กินได้เลย ไม่ใช่สิ รอให้มันอุ่นๆหน่อยแล้วค่อยกินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปากพอง ตัวขนมเมื่อทำแล้วแนะนำว่าให้กินให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่ทำจะอร่อยที่สุดนะคะ แต่ถ้ายังไม่อยากกินจริงๆ เก็บใส่ถุงรัดยางแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ ป้าทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาหนึ่งคืนค่ะ เช้ามามันแข็งขึ้นนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ก็ยังกินได้แหละ ถ้าอยากให้มันนิ่มลงก็ลองอุ่นให้ร้อนดูนะจ๊ะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ หนึ่งสูตรจะสามารถทำได้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชิ้น ถั่วดำ สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ กะทิ ยี่สิบสาม บาท น้ำ ห้าสิบ สตางค์ เกลือ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ใบเตย สาม บาท ข้าวเหนียว สิบห้า บาท น้ำตาลทราย สองบาทสิบสาม สตางค์ กล้วยน้ำว้า สิบสอง บาท ใบตอง ไม้กลัดตีไปว่า ยี่สิบ บาท จริงๆไม่น่าถึง ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรจะอยู่ที่ แปดสิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ เดี๋ยวตีไปว่าทำได้ สี่สิบห้า ชิ้นนะคะ ถ้าทำได้ สี่สิบห้า ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ และแน่นอนว่าต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุง ค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะ ป้าน่าจะขายที่ชิ้นละ สี่ บาท แต่ว่าจัดเป็นเซตอะค่ะ เซตหนึ่ง ห้าชิ้น ยี่สิบ บาทอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า